ที่อุทยานภูหินร่องกล้าก็มีให้ทำแบบสอบถามเกี่ยวกับการเดินทางใช้รถอะไรไปจุดไหนบ้างนะ โอ้คำถามยากมากเลย แล้วก็ได้กระเป๋าลดโลกร้อนมาหนึ่งใบ แล้วเราก็เอาของเต็นท์ไปคืน เบามากเลยแผ่นรองนอนที่นี่ แบกคนเดียวได้หมดเลย แล้วเราก็ไปที่ลานหินแตกเรานึกว่าใกล้ๆนะแค่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วมีเส้นทางเดินป่าด้วย นี่แล้วก็อยากเป็นเส้นทางละแวกนี้ทั้งหมดเลยนะ รวมๆกันตรงนี้เราจะมาที่ลานหินแตก ผาชูธงกับลานหินปุ่มเราไปครั้งที่แล้ว ไปดูคลิปกันได้ นี่ข้างทางก็มีร้านค้าเต็มเลย ขายของน่ารักน่ารัก ขายของของกินด้วย ตอนแรกเราก็นึกว่าอยู่ตรงนี้แหละ ลานก็เหมือนกับภูเขามันแตกออกจากกันตามธรรมชาตินะ แต่ว่าไม่ใช่ นี่เขาบอกว่าเดินไปประมาณ สอง กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมง หนึ่งจุดสาม ชั่วโมง โอ้โห จะบอกลูกๆก็ไม่ทันละ วิ่งเข้าไปข้างในนู้นละ กลับตัวก็ไม่ได้ สองโล เดินไปลานหินแตก ลานหินต่างดาว เอาลองดู ซื้อไปเลย แอะ ลองรองเท้าสิ กลัวนะ กลัวลื่นเหลือเกิน กลัวของแพงก็กลัวลื่น ไม่อยากให้ลื่น รู้สึกเสียดายตังค์ จุดชมวิวห้าร้อยห้าสิบเมตร จริงเหรอ เมื่อกี้บอกทำไมสองโล อ๋อ เดินอ้อม เป็นวงกลมนะ เดินวนมา จบที่เดิม
ต้องบอกว่าไม่ได้เดิน
ลูกๆยังไม่รู้ว่าสองกิโล เดี๋ยวก็ต้องบอกว่าเมื่อไหร่จะถึง จุดชมวิวแรก ห้าร้อยเมตร ทางเดินก็เป็นหินไม่ลื่นนะ สบายๆ รองเท้าแตะเดินได้ แซนเดลก็เดินได้
ของแม่นี่เขาเรียกอะไร
แซนเดล เก่งจังเลยลูก นักเทรล เออ
มนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุด มะนาวสองตัวขี่หลังหมดเลย <laughs> ก้อนหินสวยจังเลยบอกพี่รัน สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์วันเที่ยวของคนจีนนะคะ เราก็มาแทรกส่วนดึกของเขาค่ะ เออเก็บได้หรือเปล่า
มันมันเป็นหินตะปุ่มตะป่ำเงี้ยเดินไปตลอดทางเลยลูกๆก็กลัวแล้วก็มี เวลาหินมันแตกออกจากกันมันก็ลึกเลยอะนะต้องเดินข้ามสะพานอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วต้องหาหลอกล่อให้ลูกๆสนุกแล้ว ยืนถ่ายรูปมั่งดูมุมกล้องให้แบบดูเท่ๆมั่งอะไรเงี้ยให้ดูโอ้ หนูทำได้ท่านี้อะไรเงี้ย มันก็เดิน คนไหนเดินกลัวก็ขี่หลังไป มันมันเป็นทางอย่างนี้ตลอดทางเลย แล้วมันก็เหมือนกันไปหมดเลยป้ายก็แทบจะไม่ค่อยมีนะ
โอ้หลายพันปีนะ
ต้องมองหาป้ายให้เจอ อยากให้เพิ่มป้ายเยอะๆอะ
เมื่อกี้เขียนว่าไงบ้างไม่ได้อ่าน
แล้วก็เด่นๆด้วยเพราะว่ามันกลมกลืนไปกันหมดเลยมองแทบไม่เห็น
ไป พ่อไปทางไหนเนี่ย เอาตามป้ายตามลูกศรเลยลูก
นู่นบอก ทำเสียงหน่อย
นู่นลูกศรไปลูกตามลูกศรนู่นข้างหน้าเลยตรงไปค่ะนั่นตรงไปลูกเห็นลูกศรไหม
เร็วมากเลย
ไม่เร็วหรอกหนูถ่ายรูปนาน ระวังตกหลุมด้วย ขึ้นมาทางนู้นขึ้นมาทางนู้นดูป้าย ขึ้นไปโอ้นี่เหมือนเหมือนงูไหมลูก เหมือนงูเลยนะเออ โอเคถ้าเห็นอย่างนี้ให้หาสะพานอย่างเดียว แล้วเดินไปเดินไปตามสะพาน โอเค มองไปไกลๆลูก พี่ระวังนะลูก มองหาสะพาน มองหาสะพาน โอเค ช้าๆหน่อยสิ
เหมาะกับเด็กๆเลย สั้นๆนะไม่ยาวมาก ประมาณโลกว่าโลสองโลนี่แหละ อย่าลืมเอาหมวกมาด้วย เพราะเราไม่รู้มันไกลนะ แล้วก็ขี้เกียจกลับไปเอานะ
เป็นไรลูก
อ้าวนี่
ก็ดูธรรมชาติ
<laughs> ลูกบอกไม่อยากแล้ว ไม่อยากไปไหนแล้วอยากกลับ
ดูธรรมชาติลูกปะ จูงมือกัน เดี๋ยว ทำไมอ่ะ จะขี่หลังโอเคใช่ไหม มาขี่หลังไปเอายายเดินไปก่อน นักกีฬาต้องรู้จัก มันวนเป็นวงกลมลูกก็เดินไปดูธรรมชาติ ไม่ได้มาบ่อย น้องก็ต้องพยายามเดินนะลูก นะ เนี่ยเป็นร่องเลยให้เดิน ไหน จุดชมพระอาทิตย์ตกอยู่ตรงนู้น เดินยังไงดี โอ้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  หินปุ่มตลอดทาง หินแตกตลอดทางด้วย เขาเดินเขาอื่นกันเหรอ เออก็เดินแถวนี้แหละ
แล้วคุณพ่อกับพี่วันก็หายไป เราเห็นกันอยู่ไกลๆตรงนี้แหละ แต่เราข้ามไปไม่ได้นะ เราหาสะพานไม่เจอ แล้วเราก็วนๆกันอยู่ตรงเนี้ย เดินไปเรื่อยๆ หาสะพานไม่เจอ แต่เห็นคุณพ่อกับพี่วันไปทางหน้าผากันแล้ว เราก็เดินเป็นวงกลมอยู่แถวนี้แหละ หลงไปหลงกันมา ถ่ายรูปดีกว่า คุณพ่อกับพี่วันนี่ไงเจอแล้วลานหินต่างดาว เหมือนในรูปเลย เนี่ยเราก็มาเจอกันตรงสักตรงหนึ่งแล้วก็เดินกลับกัน เราไม่ได้ไปตามทางเทรลเลยนะเรากลับทางเดิน
เอาไป ปล่อยแล้วไปเดี๋ยวเจ็บลูก
เพราะว่ามันเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะ ไม่ไหวจะเดินแล้วแดดก็ร้อนนะ
พี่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 ไป
เดินกลับทางเดิน ปีนต้นไม้เล่นดีกว่า
ไม่เก็บมาค่ะปล่อยไว้ธรรมชาติลูก อยู่บนหินไว้ลูก <laughs> ทำท่าเย่ หลงทางอยู่ในนี้ ไปเลยครับ เดินบนหินนะลูก ใครตก เออ
ที่นี่มีหินแปลกตาเยอะเลย นี่ก็หัวงูแน่ๆ นี่เราเดินไปครึ่งบนนะ แต่ก็ยอมแพ้เราไม่รู้จะเดินยังไงแล้ว มันเหมือนกันไปหมดเลย แล้วเราก็เลยเดินกลับกลับทางเดิน น่าจะประมาณโลกว่านะ โลนิดๆเนี่ย เดินไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
เกิดปีอะไรลูก
ลิง
เกิดปีลิงเหรอ หล่นไหมพี่
ถ้าหนูเกิดปีลิงแปลว่า
พี่อย่าหล่น
หนูต้องปีนเก่ง
แล้วเราก็ถึงปลายทาง และไปซื้อของจุกจิกกินนมกันดีกว่า นี่ได้มาคนละอย่างสองอย่าง คุณยายได้พัก นี่ลูกๆและหลานก็ได้ของจุกจิกจุกจิก ทางลงจากภูทับเบิกก็สวยมากเลย ยิ่งสูงก็จะยิ่งยิ่งเห็นเขาไกลๆ แล้วก็เป็นทะเลหมอกเนี่ย ไม่รู้ว่าควันหรือหมอกอะไรสวยมากเลย แล้วเราก็แวะร้านกาแฟเพลินเพลินที่หล่มสัก อร่อยดี แล้วก็แวะสถานปฏิบัติธรรมพรหมปัญโญดู สาขายางงาม จังหวัดเพชรบูรณ์ คุณแม่อยากเช่าพระหยดน้ำหลวงปู่ดูเนื้อเงิน เล็กๆกระทัดรัดห้อยไว้พระคุ้มครอง ช่วงนี้ Starbucks of Collection Valentine นี่ได้แก้วมา ส่วนอันนี้ก็ได้จาก Starbucks ที่สาขา Fast Fact นะ เขาลดราคาเหลือ ห้าร้อย บาท เป็นที่ดริปกาแฟ ประกอบก็ยากนิดหน่อยนะ ถอดก็ยากนิดหน่อย แต่ว่าสะดวกเวลาเราเดินทางไปไหน ที่ดริปกาแฟ โอ้โห ประกอบเหมือนจะยากเลย นึกว่ายากแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เนี่ยพกพาได้สะดวก อยู่ในซองนี้พอกระจายออกมา ดูสิ มันเป็นแพ็กเกจแบบแบนๆเลยเนี่ย โอ้ น่ารักเลยอะ ลดเหลือห้าร้อยบาท
ไหน
ฮะ นี่ไง ที่ชงกาแฟ ที่ดริปกาแฟลูกเอากาแฟเอาซองมาใส่แล้วก็วางไว้ ชงกาแฟกิน โอเค เราเป็นสายกาแฟดริปนั่นเอง ช่วงนี้กีฬาสีของเด็กๆสู้ๆนะคะ